อืมก็ต้องเหลืองๆแบบนี้ เหลืองๆแบบไม่ตั้งใจ ไม่เหมือนไม่เลย เหลืองแบบนิ่งๆดีกว่า
โอเค อืม ขออภัยครับนะ เมื่อกี้มี เมื่อกี้ต้องไปทำธุระสักครู่หนึ่งครับเลย ไม่ว่างครับนะ โอเค มา
มีความงงมีความงงมีอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นลูก ปรับอะไรไม่ได้ลูก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เออ ไม่ทันละ โอเค โอเค ฮ่า โอ้ยครับที่ต้องเงียบเป็นนิด สักพักใหญ่เลยนะครับ ผมว่าจะไม่ว่าอะไร โอเคมา นี่ครับผมสตรัทผมก็ มาจากช่องอื่นนะครับนะผมก็เคยใช้ stat ตัวเองครับแต่ไปได้แค่สามสามสิบ wave มันเน่าแล้วครับผม โอ้ยมันยากจริงยากจริง เกมเกมนี้มันไม่ค่อยง่ายนะครับนะ แล้วก็มันเล่นยากด้วย ถ้าหากคุณแบบเป็นมือใหม่อ่ะ คุณต้องใช้ trick alternate account เดี๋ยวนี้ก็ทำไม่ได้ด้วย แต่ก่อนทำได้ครับตอนนี้ทำทำไม่ได้หรือไม่ก็ คุณจะเล่นแบบฝ่าฝ่าเหวก็ได้ครับผม อย่างเช่นผมว่าผมก็เล่นฝ่าเหวผม ก็คือผมเนี่ยก็คือต้องเล่นซ้ำซ้ำๆอ่ะ ฝ่าเหว โอเค มา stream ต้องขออภัยนะที่ ปิดปิดไปแป๊บนึงครับผมก็ไม่ค่อย นะ ครั้งนี้จะไม่โดนอินอินอินทลับแล้วนะ นะครับผมอืม อืม อืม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  โอเคทางนี้คนดูมีคนหนึ่งนะไม่รู้ว่านโมดูอยู่หรือเปล่านะ เพราะเห็นเขามาเมนนิดนึง อืมอืมอืมเจ้า ก็ตาเบิร์นเอ็มเออ มอต้าก็โกงเหมือนกันนะมอต้าก็โกงอยู่ แล้วก็โอเคอยู่ครับผม มาเดี๋ยวผมไต่ออชาร์ดนะครับนะ อย่าไปทำฟาร์มอื่นครับไต่ ไต่ออชาร์ดไปเลยสำหรับผมนะไม่รู้ว่า stat อื่นเป็นยังไง ของผมแนะนำว่าให้ไต่ออชาร์ดไปแล้วผม ไต่ออชาร์ดไปเลย ตุ๊บ กระเตอเบอร์เอ็มโอ ปู มอต้าเกมนี้ก็โกงเหมือนกันนะครับดีมากสำหรับช่วง wave แรกๆนะ ปุ๊บอืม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  เดี๋ยวตัวตัวนั้นเดี๋ยวผมค่อยหาอะไรมาเคลียร์มันนะครับ หาอะไรมาเคลียร์มัน นะ อืมอืมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ครั้งนี้ถ้าชนะผมก็จะได้ flame แล้วนะ flame ไม่ดีมากเลย ผมอยากได้ flame เพราะมัน slow นะครับนะ อืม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  กาตาเบิร์นเอ็มอาร์อีแล้วนึง เบิร์นยู กาตาเบิร์นเอ็มอาร์ ดูช เบอ ดูช เบอ บุช เบอ บู ดูชเบอ ดูช เบอ ตุช นี่โดนด้วยตุช บ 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 ตุช burn them all, burn them all, burn them all, burn, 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 burn. Tush, bruh, bruh, tush, bruh, just roast yourself. Tush, bruh. อ่าไม่เป็นไรนุ่ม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 โอ้ยเดี๋ยว stream เสร็จแล้วก็จะทำการบ้านต่อครับผมมันก็จะเงียบๆหน่อยเพราะไม่รู้จะพูดอะไรเดิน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 ก็จะ burn เอ็มอ๋อโอ้ยสอง watching now เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาดูอ่ะเอ้ยใครมาดูใครมาดูสวัสดีครับทำไมมีสองคนวะไม่รู้เหมือนกันก็ได้ burn เอ็มอ๋อ <gasps> Oh no นี่แหละครับฐานมันจะแตกก็เพราะอย่างนี้แหละเออทำไมมีสองคนดูสงสัยน้ำโมมาดูมั้งนะมังกี้มาแล้วของนี้ต่อ
อันนี้ อะไรเนี่ยอะไรนะไม่ไปก่อนเลยเฮ้ยทุกคนมันทำไมมันต้องมีสองจอมันต่างกันยังไง
ไปไปก่อนไป
มันทำมัน
เงียบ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 
อ๋อมันเป็น YouTube Live
อืมโอ้ยน้ำหกอีก โอเค เมื่อกี้ขอพยครับนะ ทำไมมีคนดูสองคนเนี่ย Got that bird aim all right. Got that bird aim all right. ไม่รู้จะพูดอะไรครับ เออแล้วก็เงียบนั่นแหละ เพราะว่ามี เพราะว่าถ้าหากได้ยินเสียงประตูก็น่าจะรู้เลยว่าต้องเงียบนะครับ อืมอะไร ก็คงต้องรู้แหละว่าถ้าเข้ามาก็คือจะเริ่มเงียบ Burn got that burn aim all got got that burn aim got that burn aim all จะได้ลิขสิทธิ์ไหมถ้าร้องเพลงกันเลยเนี่ย นี่ดีครับ The Q and A ครับ The Q and A ได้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  Q and A ก็ได้ Got that burn aim all got got that burn aim อืมอืม เก็บตังค์ซื้อเฟเซอร์ก่อน มาแล้วครับรูปเนี้ยมาละ โอเคนานๆที stream จะมีคนดูสองคนนะครับ ก็จะ burn him all right ไม่รู้คือเพลงอะไร <laughs> ไม่รู้คือเพลงอะไรอะ น้องแบบมั่วมั่ว เดี๋ยวคลิป คิว แอนด์ เอ ผมทำแล้วนะแต่มันเป็นแบบ คุยไม่ใช่แบบก็จะ burn him all right ก็จะ burn him สวัสดีครับ ไม่ก็จะรัก จะชนะไหมวะเนี่ยผมเริ่มระแวงแล้วนะ Absolute Predators we do not นี่นั่งนี่ อันนี้ก็มาฮีโร่มาไงเนี่ยเห็น โอ้ยเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ใครคือทำ เขาเป็นคนที่ทำช่องทำมัดเกมเมอร์นะครับก็ คลิปเขาก็ก็จะเริ่มเดทแล้วนะครับเนื่องจาก เขาก็เคยเลิกทำเหมือนผมในสมัยแต่ก่อนนะแต่นี้ผมก็กลับมาทำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่าผมนะครับว่าขี้เกียจทำนะครับ แต่ก่อนผมโอ้โห เอ้ยแล้วทำไมมันอะไรวะเนี่ย Oh my gosh dude ผมแพ้แล้วว่ะ แพ้แล้ว ทำไมแพ้เว้ยผมจำ stat ไม่ได้เนี่ย อืม เบอร์ เบอร์ มาเป็นฝูงเลย เบอร์ โอ้ผมควรซื้อเฟรมจริงๆเนี่ยโอ้โหผมได้ตังค์แค่แปดสิบเนี่ย หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้เออแปดสิบแปดสิบ ไม่อยากใช้เซตแต่คือมันแพงอะแล้วมันก็ดูไม่ค่อย ท้าทายเท่าไหร่ ตรงก็เอามาเออ ลายรายการ โอเคผมว่าไหวอยู่ มันต้องมีอะไรวะ ไลออนเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องมีเนี่ยเอ้ยเอ้ยผมบอกว่าได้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  แค่ตรงมอต้ามันยิงไม่ถึงอ่ะดิปัญหาใหญ่เนี่ย โอ้โหมันก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ตาเบิร์นเอ็มอ้อ โอเคผมต้องทำ stat ยังไงวะทำไมผมทำ stat ไม่ได้เนี่ย โอ้ย อืมผมก็เล่นไม่ไม่ไม่ได้เก่งนะครับ ก็ไม่ได้เท่นะผมแต่ก็พอชนะได้อยู่ เกมนี้มันค่อนข้างจะเล่นยากนะ คือใครมือใหม่ต้องให้คนแบกหรือไม่ก็ถ้าถ้าไต่เองเหมือนผมก็ไหวอยู่นะ แต่มันจะยากหน่อย แต่ถ้าได้มันก็สนุกดีนะเออเวลาไต่ ไปได้เขาไม่ได้จ่ายนะครับแพลแผ่นมันไม่ได้จ่าย โอเค ตาหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงครับก็อย่าอัพคลิปนะครับแต่ใครมันจะดูว่าคลิปตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย เออ คลิปตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะโอ้จะตายแล้ว คนดูคงล้าเออ คนดูล้าอืมนั่นแหละเออแล้วนโมจะถามอะไรรถได้ เหมือนคือว่า who is ทำ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนอืมจะได้เป็นอันใหญ่ๆนะ นี่ stream นี่เสร็จแล้วผมก็จะพักก่อนนะครับพักก่อน cringe อืม นั่นแหละ cringe โอ้ยแหลกแหลกแหลก หลุดมันหลุดใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันหลุดใช่ไหม มันหลุดแน่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลุดหลุดหลุดแน่ๆเช็คปิงตัง อ่า ปิงแค่สองร้อยแต่สภาพแหลกอย่างนี้ นั่นไง ปึ้งหลุดแล้ว เอื้อหลุดเลย อุ้ย จบ